ที่สังคมเขาจับตาตอนนี้ท่านผู้ชมครับเพราะว่าคดีเครือข่ายเว็บพนันของมินนี่เนี่ยนะฮะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เยอะ
อืม
แล้วสำคัญที่สุดเนี่ยหลักฐานไปถึงหรือเปล่าและวันนี้เนี่ยมีการขยายผลนะครับโดยทางฝั่งของบิ๊กเต่าซึ่งบิ๊กเต่าเนี่ยเขาเป็นคณะกรรมการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่งตั้งขึ้นมานะครับให้ร่วมสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับคดีนี้ก็บอกว่าจริงๆคดีนี้แยกเป็น2สำนวนด้วยกันนะฮะคดีแรกผู้ต้องหา61คนก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนคดีนี้เป็นคดีหลักนะครับแล้วมีพนักงานสอบสวนเป็นตำรวจเป็นผู้รับผิดชอบส่วนอีกคดีหนึ่งเนี่ยเป็นการสืบสวนขยายผลพบผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเข้ามาเพิ่มอีก5รายด้วยกันและก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยมีการร้องทุกข์กล่าวโทษสำนวนเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของปปช.เนื่องจากมีเรื่องหลักเกณฑ์ของผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับอยู่ในระหว่างการรอพิจารณาอยู่นะครับซึ่งบิ๊กเต่าก็บอกว่าแนวโน้มเนี่ยอาจจะเอาคดีนี้ดึงมาให้ตำรวจเนี่ยดำเนินการเองมันจะเร็วกว่าทีนี้นักข่าวไปถามว่า5รายเนี่ยนะฮะของคดีที่2เนี่ยมีชื่อระดับตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
เกี่ยวกับเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกับคดีเว็บพนันจริงหรือไม่ไปฟังเสียงบิ๊กเต่าตอบครับ
คดีมินนี่ตอนนี้นะครับ แยกได้สองสำนวนสำนวนแรกคือ61 คนนะครับที่แยกเป็น เจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนที่ ดำเนินการในส่วนของ ศาลทุจริตนะครับ14 คน แล้วก็มี ดำเนินคดีศาลอาญาอีก47 คนรวมเป็น61นะครับส่วนอีกคดีหนึ่งเนี่ยนะครับนี่เป็นคดีหลัก คดีรองลงมาเนี่ยก็คือแยกจากคดีหลักเมื่อเรา สืบสวน คดีมินนี่แล้วเนี่ยจากพบผู้ต้องหาตามนี้นะครับ ก็ได้พบผู้ต้องหาเพิ่มอีก5 ราย นะครับได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดี เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอีก5 รายทั้งข้าราชการในราชการและนอกราชการนะครับคดีที่2เนี่ยนะครับ ได้ส่งไปที่ปปช.นะเพื่อให้ปปช.พิจารณา ที่จะส่งกลับหรือไม่กลับแต่ในเนื้อหาเนี่ยเราต้องการขอกลับ เพราะว่ามันเป็นเหตุเกี่ยวพันกับคดีแรกนะครับเพราะคดีแรกเนี่ย ดำเนินคดีไปเนี่ย พบผู้ต้องหาก็คือ เป็นคดีหลักอันนี้5 คนเนี่ยเป็นคดีรองนะครับ
ในส่วนของคดีรองหรือคดีที่สองเนี่ยด้วยความเคารพมีรองสุรเชษฐ์เข้าไปเป็น1 ใน 5นั้นหรือเปล่าท่าน
ครับมีชื่อตามเป็นข่าวครับ5 คน
ตอนนี้ก็คือสำนวนในส่วนของคดีที่สองอยู่กับปปช.แล้วทางตำรวจเห็นว่าจะเอามาดำเนินการเองด้วยเหตุผลอะไรท่าน
คือเรามองว่า การดำเนินคดีเนี่ยมันเป็นสำนวนหลักนะครับสำนวนหลักก็คือสำนวน8เจ้าที่ตำรวจ8คนนะครับ แล้วก็สำนวนรองเนี่ยมันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ5คนที่เราพบนะครับตรงเนี้ยถ้าเราเอากลับมาดำเนินคดีได้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อการ สืบสวนสอบสวน ในการดำเนินคดี เพราะ ถ้าไม่มาเนี่ยเดี๋ยวการสั่งหรือการชี้แจงอะไรหรือเหตุผลอะไรเนี่ยมันจะต่างกันเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยเราเนี่ยได้ทำหนังสือขอ
ท่านผู้ชมครับคือความผิดที่ตามมาเนี่ยจะเข้าข่ายความผิดเกี่ยวกับวินัยร้ายแรงนะถ้าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะก็คือ157กับ149แล้วเดี๋ยวอาจจะมีการรวบรวมหลักฐานฟ้องความผิดฐานฟอกเงินต่อหรือเปล่าต้องติดตามกันต่อไปยืนยันครับบิ๊กเต่ายืนยันบอกเรื่องนี้มันไม่ใช่เกมการเมืองภายในแวดวงตำรวจแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นคือตามข้อเท็จจริงเลยและที่น่าสะเทือนใจบิ๊กเต่าบอกแบบนี้ฮะว่ามีตำรวจเนี่ยเข้าไปร่วมกระทำความผิดแล้วเงินที่เห็นในสำนวนหรือเงินที่เห็นในหลักฐานการเชื่อมโยงกันแบบนี้เนี่ย300
ค่ะ อืม
ล้านครับคุณมิ้ว
โอ้โฮ
300 ล้านครับ
ค่ะ
บิ๊กเต่าบอกปล่อยไว้ไม่ได้ครับมันจะกลายเป็นมะเร็งร้ายที่กัดกร่อนวงการตำรวจให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างแน่นอนครับ
อืม อ่ะรอดูนะคะเชื่อว่าหนังเรื่องนี้ต้องดูกันยาวๆอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมคะ
ครับ